เฮ้ยเด็กน้อยซุมนี้มันพากันเฮ็ดหยังวะ มาสันสิเล่าให้ฟัง เรื่องก็มีอยู่ว่าสองสามมื้อที่แล้วนะคะ ฝนตกหนักนะคะ มื้อนี้ก็เช่นกันค่ะ พวกฉันเลยพากันสลอไปตึกสะดุ้งค่ะทุกคน พากันไปตึกก่อนบ้านก่อนเมืองเขาสมสายาแก๊งเด็กผี เพราะว่าหยังทำบุญบ่ขึ้นค่ะทำบาปขึ้นแฮงค่ะทุกคนบัดนี้พากันขี่รถกลับมาห้วยหลวงเหมือนที่ฉันเคยลงคลิปนะว่ามันสิมีหม้องให้ตึกสะดุ้งบ่บัดที่นี้พากันย่างลงไปค่ะ ตกใจค่ะทุกคนค่ะเห็นปลาบืนนะคะเทิงปลาเข็งเทิงปลาข่อซุมสันก็พากันคุ้มจับเอานะคะ มันก็หนีซุมสันนะคะ
เอา ไปแล้ว ทีรัดเอา
หันไปน้องก็ฮ้องนะคะทุกคนค่ะน้องได้ปลาค่อสองตัวค่ะเลิศแฮงค่ะทุกคนค่ะโอ้ยอิหยังจะมาเลิศป่านนี้ปลาค่อใหญ่กับมุดหนีซุมสันซุมสันก็พยายามเอานะคะ แล้วก็ได้เสยนะแม่โอ้จะเป็นเลือดเทิงหลุดมือโอ้ยจับไปจับมาก็แวะเซลฟี่ให้ผู้ชายเบิ่งว่าเฮานี่เป็นหญิงแกร่งหญิงทำมาหากินบัดนี้ก็พากันกลับบ้านค่ะทุกคนค่ะโอ้ยขี้ตมติดเกือบโอ้ยเบิ่งเกือบปลาสลามนั่นน่ะคือมาเลิศแท้และนี่คือผลลัพธ์ที่เฮาได้ในมื้อนี้ค่ะ